เพราะนี่เป็นเครื่องมือ ที่จะ ถือเป็นหลักสำคัญในการถอดถอนกิเลสตัณหาอาสวะอุปทานทั้งหลายออกได้ ต้องสอนนี้ท่านว่าตจะปัญจกกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ท่านจึงครอบว่าเป็นต้น กายสกุลกายทั้งหมดรวมอยู่ในนี้ ท่านจึงสอนให้พิจารณา ผู้พิจารณาอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอก็ไม่ตื่นเต้น ไม่เห่อเหิมรู้ตามความจริงทั้งข้างนอกข้างในเพราะเป็นสภาพเหมือนเหมือนกัน กลัวผีกลัวป่าจะกลัวที่ไหน ผีที่ไหนมันมีนอกจาก ความคิดความปรุงของจิตมันหลอกตัวเอง ผีกับผีเนี่ยป่าช้าอยู่ในนี้ ร่างกายของเรามันบรรจุอะไรเข้าไปไว้ไม่มีกี่ซากกี่ศพ สัตว์กี่ประเภทมันเข้าไปบรรจุไว้ในป่าช้าผีดิบอันนี้ รู้พิอันนี้แล้วจะไปตื่นเต้นหลง ไหลไปอะไรกับป่าช้าที่ไหนอีกอืม ออกจากนี้ก็เดินเข้าไปเตาไฟ เตาไฟมันเป็นที่เผาอะไรมั่งแล้วก็ดูสิครัวไฟเรานั้นเราไม่เห็นกลัว ซากผีภายนอกตัวซากกบซากเขียดซากปูซากปลาอะไรมันเต็มอยู่ในครัว หมูเห็ดเป็ดไก่ไม่เห็นกลัวเอาเข้ามาบรรจุไว้ในที่นี่ฝังกันไว้ในที่นี่ก็ไม่เห็นกลัว นี่ก็เพราะความเข้าใจของเรามัน ค่อยเผลอไปต่างๆที่จะให้เกิดเป็นภัยแก่ตนเองเองกลัวผีความกลัวมันก็เป็นภัยอันหนึ่ง เป็นเครื่องบีบคั้นจิตใจให้รับความลำบากลำบนเมื่อเราพิจารณาให้เห็นตามความจริงนี้แล้ว มันก็ไม่กลัว ยิ่งได้คติอันดีด้วย พิจารณาเนี่ยเยี่ยมป่าช้าทุกวันทุกวันมีในนี้ป่าช้า พิจารณาจนเห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเรื่องอุปทานมันจะอย่างลงลึกขนาดไหนก็ตามเถอะถ้าลงปัญญาและพิจารณาส่วนร่างกายนี้ให้เห็นตามความจริงโดยสม่ำเสมอพิจารณาแล้วพิจารณาเล่ามันจะเกิดความชำนิชำนาญเกิดความคล่องแคล่วแกล้วกล้า ขึ้นมาโดยลำดับลำดับแล้วอุปทานก็จะค่อยหมดไปหมดไป คำว่าอุปทานคือจิตไปเที่ยวยึดนั้นยึดนี้ไม่เป็นตัวของตัว แปลว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นของเราไปเที่ยวอาศัยอยู่ในนั้นอาศัยนั้น ตัวเองไม่มีอำนาจตัวเองไม่มีวาสนาตัวเองไม่มีหลักมีเกณฑ์ต้องอาศัยสิ่งเหล่านั้นมาเป็นอำนาจวาสนามาเป็นตัวของตัว แล้วมันก็เดือดร้อนเพราะมันผิดเมื่อพิจารณาแยกแยะสิ่งนั้นเห็นตามเป็นความจริงแล้วเราก็มาทรงตัวของเราได้ไม่ต้องไปอาศัยพึ่งพิงกับเขา เราก็เป็นตัวของเราขึ้นมา ภายในใจใจก็สงบร่มเย็น นี่ท่านสอนกรรมฐานท่านสอนอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณามากเพียงไรจิตยิ่งมีความกระจ่างแจ้งไปโดยลำดับ ทะลุปุโปร่งไปทั้งภายนอกภายใน เป็นความสง่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญอยู่ภายในจิตใจ เวลามันชำนาญจริงๆมีตามความจริง ร่างกายของเรานี่พอกำหนดปั๊บเท่านั้นมันจะทะลุไปทันทีทันใด ไม่ว่าจะร่างกายของสัตว์ของบุคคลภายนอก หรือไม่ว่าจะร่างอันไหน เมื่อการพิจารณาของเรามีความชำนิชำนาญแล้วมันจะพุ่งทะลุไปทะลุไปอย่างรวดเร็ว เหลือได้อย่างใจ มองเห็นสัตว์เห็นบุคคลนี่มันจะไม่มองเห็นธรรมดาของสัตว์ของบุคคลที่เป็นอยู่นั่นเลย มันจะมองเห็นแบบกรรมฐานแบบที่ตนได้เคยพิจารณาแล้วอย่างไรนั่นแหละประจักษ์ภายในจิตใจ พอกำหนดปั๊บอย่างนี้มันจะวิ่งเข้าถึงจุด ที่ตนเคยพิจารณาอย่างไร แล้วเห็นชัดเจนอย่างนั้นภายใน ใจของตนเองอย่างรวดเร็ว นี่คือความชำนาญ เราเขียนหนังสือทีแรกเขียนแล้วลบลบแล้วเขียนไม่เป็นตนเป็นตัวเราเพิ่งหัดนี่ อ่านแล้วลืมลืมแล้วอ่านเขียนแล้วลืมลืมแล้วเขียนอยู่นั่นไม่เป็นตนเป็นตัวเขียนไปเขียนมาก็เริ่มเป็นตนเป็นตัวอ่านก็ออกเขียนได้ไปโดยลำดับลำดับต่อไปหลับตาเขียนก็ได้ เพราะความชำนาญแต่เวลาจะอ่านต้องลืมตา มันติดกันที่ตรงนี้เท่านั้น ชำนาญขนาดไหนก็ตามการอ่านหนังสือต้องลืมตาไม่ลืมตาไม่เห็น ผิดกับการเขียน การพิจารณาทางด้านปัญญาในส่วนต่างๆ ที่ท่านเรียกว่ากรรมฐานนี้ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น พิจารณา เพราะปัญญาเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นต่างหาก นี่ท่านเรียกว่ากรรมฐานงานหรือโลกหรือสงสารหรือภพหรือชาติหรือกิเลสตัณหา หรือโดยการพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมฐานมีกรรมฐานห้าเป็นต้นจึงเป็นความจำเป็น เวลาพระท่านบวชต้องได้อาศัยกรรมฐานนี้เป็นอาวุธสำคัญฟาดฟัน กิเลสตัณหาอาสวะความยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่าสวยว่างามว่าเป็นนิจจังคือความเที่ยงถาวร เป็นสุขเป็นอัตตาทำลาย กองสมมุติเหล่านี้มันแตกกระจายไปจากจิตใจ จิตใจจะได้เข้ามาเป็นตัวของตัวเพราะเห็นถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่ไปยึดสิ่งนั้นซึ่งเป็นของปลอมว่าเป็นตัวขึ้นมาแล้วกับตัวก็เลยกลายไปเป็นผู้ปลอมเช่นเดียวกับสิ่งนั้นไปเสีย หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นี่ท่านสอนนี้สอนเพื่อให้ได้หลักได้เกณฑ์ รู้ตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นแล้วจิตก็มาเป็นตัวของตัวขึ้นโดยลำดับลำดับ แล้วก็เย็น ผู้ปฏิบัติธรรมแบบนี้เย็นอยู่ไหนก็เย็น สติปัญญาผลิตขึ้นทุกวัน รู้เท่าทันอะไรมาสัมผัสสัมพันธ์ต่างตาหูจมูกลิ้นกาย แม้อารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจก็ทันถ้าสติปัญญาอยู่กับตัวแล้วทันทั้งนั้น แต่ก่อนนั้นไม่ทัน คิดเออจนร้อนเป็นฟืนเป็นไฟมันก็ยังไม่ทราบว่า อะไรผิดขึ้นมันขึ้นมา เพราะมัน สติไม่ทันปัญญาไม่มีหรือปัญญาไม่ทัน พอเราผลิตขึ้นมาสติก็มีสติก็แก่กล้าปัญญาก็สามารถทีนี้อะไรมาสัมผัส ภายในตาหูจมูกลิ้นกายหรือปรุงขึ้นภายในจิตใจจึงเป็นเหมือนกับว่าปลุกสติปัญญาขึ้นทันทีทันใดในขณะที่สัมผัสนั่นแหละคือขณะที่ปลุกสติปัญญาขึ้นมาพร้อม ให้รู้เท่าทันและพิจารณากัน อย่างรวดเร็วแล้วปล่อยวางได้อย่างทันอกทันใจ นี่คือความคล่องแคล่วของสติปัญญาที่พิจารณามา เป็นสติปัญญาที่เกรียงไกรมาก สติปัญญานี้เป็น เครื่องมือที่สังหาร ฝ่ายกิเลสมันก่อขึ้นมาตั้งขึ้นมา เป็นภพเป็นชาติ ออกแม่แพร่ลูกแพร่หลาน ขึ้นภายในจิตใจของเราตั้งบ้านตั้งเรือนอยู่ที่นี่ ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี่ เวลาเราเรียนอรรถเรียนธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ ตั้งกองทัพขึ้นมา เป็นเครื่องต้านทานเป็นเครื่องรบฟันหันแหลกกันลงไปลงไป จนกระทั่งกองทัพกิเลสไม่ว่าลูกว่าหลานไม่ว่าปู่ย่าตายายของมัน ทำลายลงไปจนหมด ไม่ให้มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจ ภพชาติมันหมดไปเอง ความสุขไม่ต้องไปต้องเรียกหาที่ไหน เมื่อกิเลสตัวก่อเหตุให้เกิดความทุกข์ความทรมาน มันสลายตัวลงไปมากน้อยความสุขก็เปิดขึ้นมากิเลสสลายตัวไปหมดความสุขก็เต็มตัวภายในจิตเพราะจิตนั้นไม่มีความสุขเพราะกิเลส มาแย่งเอาไปกินหมด ขนทุกข์มาให้เรา นี่พอฆ่ากิเลสลงไป จนกระทั่งกิเลสตายหมดแล้วความสุขก็แสดงขึ้นมาอย่างเต็มภูมิท่านเรียกว่าปรมังสุขขัง อะไรปรมังสุขขังก็คือจิตนี่เป็นสุขอย่างยิ่งอย่างยอดอย่างเยี่ยมไม่มีอะไรจะสุขยิ่งกว่าจิตเด่นในโลกนี้คือเด่นจิตเป็นสุขเพราะความบริสุทธิ์ของตน เพราะไม่มีอะไรมาแบ่งสรรปันส่วนเอาไป เป็นธรรมล้วนๆธรรมโมปฏิโปก็หมายถึง คือความสว่างไสว แห่งธรรมก็หมายถึงจิต ที่พ้นแล้วจาก สิ่งกดถ่วงหรือปกปิดกำบังทั้งหลายเป็นธรรมชาติที่สว่างเต็มตัวภายในตัวเองนะ ธรรมธรรมโมปฏิโป หมายถึงอะไรเป็นธรรมถ้าหมายถึงจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นธรรมทั้งแท่ง ไม่มีอย่างอื่นเป็นที่หมาย อันนี้รู้อยู่กับตัว จิตประเภทนี้แหละจิต ที่ที่กล่าวในในเบื้องต้นว่าถ้าเป็นน้ำก็นิ่ง ใสสะอาด รสชาติก็ กลมกล่อมจืดสนิท ไม่มีที่ต้องติ หมดทางต้องติ ไม่ได้เป็นสภายุงอีก ไล่มันออกสภายุง ภายในจิตใจ ให้เป็นน้ำนิ่ง สงบ รู้อยู่อย่างนั้น อยู่ไหนก็รู้ อยู่ไหนก็สว่างไสว เนี่ยที่เคยพูดว่าถ้าว่าเป็นด้านวัตถุแล้วยกออกไป แข่งกับโลกลองดูสิ โลกไหนในสามโลกธาตุนี้ จะมา แย่งชัยชนะไปได้ไม่มีแพ้กันอย่างราบ กราบว่าอย่างสนิท เพราะ ตาเห็นได้ชัดว่าอ๋อธรรมแท้เป็นอย่างนี้อ้าว หูก็ได้ฟังชัดว่าธรรมท่านประกาศคุณภาพแห่งความจริงออกมาอย่างนี้อย่างนี้พร้อมกับตาก็เห็น ธรรมมันอัศจรรย์นั้นด้วยหูก็ได้ยินธรรมแสดงกังวานออกมาด้วยเออ ว่าอย่างไง แล้วใครซึ่งต้องการความสุขความเจริญต้องการของดีวิเศษอยู่แล้วจะปฏิเสธได้ไม่มีในโลกนี้ไม่ไม่มี แต่นี้ทำไม่เป็นอย่างนั้น ประกาศอย่างนั้นแสดงตัวอย่างนั้นไม่ได้โลกไม่อาจมองเห็นได้โลกไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องกำดำกำขาวไป เช่นเดียวกับเรากับท่านทั่วโลกทั่วสงสารจะตำหนิก็ตำหนิไม่ลง ใครต้องการความสุขความวิเศษวิโสด้วยกันแต่เมื่อวิสัยไม่สามารถ อาจรู้อาจเห็นได้มันก็จำเป็นต้องงมไปเป็นธรรมดาเนี่ย แต่เมื่อเราปฏิบัติไปแล้วมันก็ทราบอยู่กับตัว ใครไม่รู้ก็รู้อยู่กับตัวโดยเฉพาะ ประกาศให้คนอื่นเห็นแสดงคนอื่นเห็นไม่ได้ แต่ก็แสดงอยู่กับตัวตลอดเวลาอากาลิโก เนี่ยท่านว่าธรรมแท้ อยู่กับหัวใจเรานี่แหละอยู่กับผู้รู้นี้ ไม่อยู่ที่ไหนให้กำหนดลงไปในจุดนี้อันใดที่มาเกี่ยวข้องพัวพันกับธรรมชาตินี้ ซึ่งทำให้มัวหมองไปให้พยายามแก้ไข พยายามปัดเป่า แยกแยะกันด้วยสติปัญญา นี่แหละธรรมสาระคือใจนี่แหละเป็นสาระ ยอดแห่งความสาระคือใจ ยอดแห่งความไว้วางใจก็คือใจที่สิ้น สิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายแล้ว เนี่ยศาสนาท่านสอนลงทั้งหมดรวมลงที่นี่ ใจนี่แหละคือภาชนะอย่างเอกเหมาะสมอย่างยิ่งกับธรรมไม่มี ภาชนะใดที่จะเหมาะสมกับธรรมอย่างยิ่งยิ่งกว่าใจ มโนปุพพังคมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายา ใจเป็นใหญ่ใจจะเป็นประธานสำเร็จแล้วด้วยใจนะลงที่นี่ธรรมก็มาแล้วที่ใจ ที่อื่นไม่แล้วถ้าไม่ลงที่ใจแล้วไม่แล้ว ถ้ามารู้ที่ใจเห็นที่ใจละที่ใจปล่อยวางที่ใจแล้วบริสุทธิ์ที่ใจแล้วหมด คำที่จะพูดต่อต่อไปจึงมายุติ ปัญหาทั้งหมดที่ใจ วันนี้แสดงเป็นตอนนี้อ่าพอสมควร